การใช้งาน Ribbon Ribbon เป็นส่วนที่รวบรวมของคำสั่งทั้งหมด ซึ่งแท็บบน Ribbon จะทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น Ribbon มีองค์ประกอบพื้นฐานอยู่ 3 อย่างประกอบด้วย แท็บ แท็บมีแท็บพื้นฐานอยู่ 7 แท็บตลอดแนวด้านบน โดยแต่ละแท็บจะแสดงพื้นที่การกระทำต่างๆ กลุ่ม แต่ละแท็บจะมีกลุ่มหลายกลุ่มที่แสดงรายการที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยกัน คำสั่ง คำสั่งจะเป็นปุ่ม กล่องสำหรับใส่ข้อมูล หรือเมนู นอกจากนี้ยังมีแท็บพิเศษอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกับวัตถุต่างๆ บนพื้นที่งานในโปรแกรม ซึ่งจะเป็นคำสั่งเฉพาะที่เหมาะสมสำหรับวัตถุนั้น ๆ ในบางเครื่องมืออาจมีแท็บย่อยภายใต้หลายแท็บ ซึ่งแท็บพิเศษเหล่านี้จะหายไปเมื่อเราคลิกที่ตำแหน่งอื่นในเอกสาร หรือไม่ได้ทำงานกับวัตถุนั้นๆแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เราทำการสร้างตาราง ก็จะมีแท็บพิเศษเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับตารางเกิดขึ้น และแท็บพิเศษนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเราคลิกตำแหน่งอื่นๆในเอกสาร และหากให้แท็บพิเศษแสดง เราก็จะต้องคลิกที่วัตถุนั้นๆ แท็บพิเศษก็จะแสดงขึ้นมา